สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกับบ่าวศักดิ์พาเลาะอีกคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็พาเลาะมาลงน้ำโขงอีกคือเก่าพี่น้อง มาหาเลาะซิดปลากดปลาย้อนลองเบิ่งครับผม มาหมายเก่าครับผม น้ำลงครับผม ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผมก็เบ็ดมาสามคันคือเก่าครับผม นี่ครับ เบ็ดสามคันเหมือนเดิม ใส่เป็นเหยื่อหมักคือเก่าครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหมายเก่าครับผม หมายนี้แหละครับ หมายเครื่องสูบน้ำครับผม นะครับ ลงไปเลยแถวนี้แหละ ครับพี่น้อง ลงเบ็ดก่อนครับผม เลยครับพี่น้อง มาลงคันแรกกันเลยครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง คันแรกไม้แรกครับผม ติดตามอีกด้วยอีกสองคันครับผม จะลงหมดทุกคันเลยครับ กินบ่กินกะมาลุ้นกันพี่น้อง จะหมานบ่หมานก็ได้ โอเคแล้วครับพี่น้องผม ผมลงเบ็ดสามคันเรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันครับ ปลายคันเบ็ดจะดิ้นจักคันบ่ เอาละพี่น้อง คันแรกครับผม พี่ดึงครับ ดึงค่อยๆ ยับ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  มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ปลากด โอ้ กดน้อยครับผมพี่น้อง หมายนี้มีแต่ปลากดนะครับผมว่าเนี่ย กดเล็ก อ่ะ แต้มแรกครับ เก็บ มัน เอา คันน้อยเนี่ยก็เอาแล้วครับนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คันนี้ยังไม่ได้ปลด เอาคันนี้ขึ้น อึ๊บ มาอีกแล้วครับ คือเบาแท้ โอ้ย ปลากดอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ เอ้า โอ้ย ตกซ้ำ หลุดครับผม บ่เป็นหยังครับ เอาใหม่ ปลากดน้อยครับพี่น้อง คันนั้นเสือมันกินนั่นละ โอ้ย สมพรบ่มีแฮงดึงนะแม่ครับ พอจอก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  หลุดไปตัวหนึ่งครับ เอาขึ้นพร้อมกันสามคัน ใส่บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋ว พี่น้อง คันที่สองมีตอดครับ เบิ่งหนึ่ง ดึงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยครับ เบิ่งหนึ่ง หาย เงียบ ปลากด ใส่บิ๊กจิ๋วอีกคือเก่าแล้วครับ ผมว่าเนี่ย โอ้ย มาครับ มาลงคันนี้ก่อน เอาปลดปลาแล้ววงหนึ่งนี่ครับ มาใส่เหยื่อลงคันนี้อีกครับ มาอีกแล้วครับ ปลากด ตัวนี้แต้มงามครับผม โอ้ ใสงามๆ นั่งมาสักพักแล้วครับ ก็เงียบแล้วครับผม ได้สามสี่แต้ม ปลากดล้วนๆ ครับผมพี่น้อง ยามกินกินคักครับ ในไม้นี่ เอานำบ่ทันพู้นแหละครับ ถ้ามันกิน คลิปนี้ก็คงสิลาพี่น้องกับเพียงเท่านี้แหละครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปตีปลาเคิงให้เบิ่งนะครับ ตีปลาเคิงหรือว่าปลากดคังนี่แหละครับ จะไปลงเบ็ดใหญ่ครับผม ไปสี่คันครับผม จะไปตีเหยื่อไส้เดือนลองเบิ่งครับผม ฤดูนี้ครับ หาเลาะตีนำโขดหินครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลามันเข้าวังเข้าถ้ำครับ ช่วงน้ำลดนี่ครับ ถ้าลุ้นกันครับ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเลาะซิดปลาเคิงปลากดคังให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ก็เงียบครับผมพี่น้อง ก็คงสิลาพี่น้องกับเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมครับพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวศักดิ์พาเลาะเด้อครับ ขอให้บ่าวศักดิ์มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม เงียบครับพี่น้อง ก็คงสิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ